ดาวแปดแฉกโพสต์ อืมลุงป้อม ขอบคุณความห่วงใยจากลุงทักษิณหลังลื่นล้มลุงยืนยันยังแข็งแรงดีพอพร้อมทำงานเพื่อประชาชน นะครับลุงป้อมแกก็ เขาเรียกไง ร่างกายไม่ไหวแต่ใจมันยังไหว นะเขาเรียกใจบัน แรงบันดาลใจใจบันแดงแรงอะไรของแกคือลุงป้อมเนี่ยต้องยอมรับใจกันนะแกเป็นคนอารมณ์ดีนะ เห็นนักนักข่าวถามว่าแข็งแรงดีไหม อ่านี่อะไรครับ อืมอ่านะครับเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาถ่านจะหมดแล้วที่หายแล้ว สวยแล้วที่กูเดี๋ยวก่อนสักครู่นะอืมนะครับมัวแต่ เดี๋ยวสักครู่นะอ่ะ อ่ะได้แล้วถ่านจะหมด ทำไปทำมาแม่งจะถ่านหมดซะอีกนะเออ จุกรู อืม มีอะไรบ้างล่ะครับที่น่าสนใจครับ พลเอกประวิตรเช็คอินรัฐสภาเซ็นชื่อก่อนขึ้นรถกลับกำชับสสทำหน้าที่ให้ดีที่สุดอ๋อนะเดินไม่ไหวก็ยังมานะคือลุงแกก็อยากจะเป็นนายกอ่ะลุงป้อมอ่ะ จริงๆทักษิณให้แกเป็นสักเจ็ดวันก็พอแล้วแกก็พอแล้วเป็นสักเจ็ดวันคือผมต้องยอมรับลุงป้อมนะแกเป็นคนน่ารัก นะเป็นคนอารมณ์ดีเป็นผู้เป็นคนแก่ที่น่ารักอ่ะผมผมดูแล้วฮาดีอ่ะเวลาแกพูดอะไรต่างๆอ่ะถามอะไรก็ไม่รู้ไม่รู้อืมบางคนถามแล้วแล้วลุงจะเป็นนายกได้ลุงไม่รู้อะไรเลย อืมลุงบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวถึงตอนนั้นก็รู้เองเนี่ยอืมนะครับคือเป็นคนน่ารักนะผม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 ชอบนะสนุกดีแกเป็นคนน่ารักไม่ได้เครียดอะไร อืมอืม นะครับอ่านะครับมีอะไรบ้างครับที่น่าสนใจครับ เออมีจุกรูนะครับนี่อะไรเนี่ยครับอืมนะครับ เขาเรียกอะไรสมาคมตำรวจสมาคมโรงเรียนนายร้อยตำรวจชมรมพนักงานสอบสวนค้านร่างกฎหมายแก้ไขวิวิอาญา ให้อำนาจ อัยการอืมนะครับอืม เข้ามาร่วมสอบสวนอะไรต่างๆนี่เขาว่ากันไปมันเรื่องอำนาจก็ว่ากันไป เออนะฮะลุงลุงลุงป้อมโผล่รัฐสภานะครับอืมอืมนี่อะไรครับเนี่ย ดาวแปดแฉกโพสต์จสต จ่าสิบตำรวจ นะอุ้มหนุ่มฉี่ข้างทางนะคือมีคนมายืนยืนเยี่ยวอยู่ข้างทางเนี่ยแล้วก็เสร็จแล้วก็ไปรีดเงินเขาสองหมื่น แล้วก็เขาไม่มีจ่ายต่อรองเหลือเจ็ดพันคือพูดง่ายเยี่ยวผิดที่ นะนะตอนนี้ก็โดนจับได้เขามาร้องเรียนแล้วครับ โดนไปห้าข้อหาหนักตำรวจค้านประกันส่งตัวห้องขังให้ออกจากราชการเหตุเกิดสภ.เมืองเชียงใหม่อืม นะเนี่ยเวลาจะยืนเยี่ยวอะไรข้างถนนก็ระวังนะฮะนี่โดนตำรวจจับไป แล้วก็ไปไถสองหมื่นไม่มีเหลือเจ็ดพันเขาเรียกว่าเยี่ยวผิดที่เจอเจ็ดเอ่อเลือกเอ่อเยี่ยวผิดที่เจอ เจ็ดพัน นะครับโดนข้อหาครับหนึ่งห้าเจ็ด นะฮะแล้วก็โดนข้อหาเรียกค่าไถ่โดนข้อหาหน่วงเหนี่ยวกักขังโดนข้อหาการโชคทรัพย์โอ้โหแม่งโดนบาน นะครับอืม อืมนะครับอืม นะครับนี่สถานีตำรวจภูธรเชียงใหม่ขอให้ท่านตรวจสอบรายละเอียดของข่าวและแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้องด้วยนะครับเพื่อไม่ให้เกิดความเข้าใจผิด และเกิดความเสียหายต่อภาพลักษณ์ของสภ.เชียงใหม่อ๋อตำรวจภูธรเชียงใหม่เขาบอกดาวแปดแฉกให้ให้แก้ไขอ้าวทิพหายแล้วไงกันแน่เนี่ย นะครับเขาบอกว่าอ่า ไม่ใช่ อืม เอ่อนะครับ อืม อืมเขาบอกว่าขอร้องครับผมเชียงใหม่ปลอดภัยผมทำเต็มที่แล้วนะครับเสียใจมากที่ท่านโพสต์แบบนี้กรองข่าวให้ดีนะครับคนทำงานเสียกำลังใจอ๋อ เอาเอายังไงแน่ละนะดาวแปดแฉก อืมนะครับนะเขาบอกที่ดาวแปดแฉกโพสต์เนี่ย นะ ว่าเหตุเกิดที่สภ.เมืองเชียงใหม่เนี่ย เออไม่จริงยังไงแน่นะนะเราไม่รู้มันเกิดที่ไหนยังไงนะ นะถ้าเป็นเรื่องจริงเนี่ยมันยังไงนะกูก็ไม่รู้เนี่ยอ่านจากดาวแปดแฉกเนี่ยก็ตำรวจเชียงใหม่ก็อย่ามาฟ้องกูแล้วกันกูก็ไม่รู้กูอ่านจากดาวแปดแฉกนะเขาบอกว่า นะตำรวจเนี่ยไป ไปจับมีคนยืนเยี่ยวอยู่ข้างข้างถนน แล้วมารีดตังไปเจ็ดพันโดนห้าข้อหาเนี่ยมันโรงพักไหนยังไงยังไงอืมกูก็ไม่รู้แล้วเนี่ย